โอเคทุกคนก็วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้เราจะมาลองทุน 9 บาท เชื่อไม่เชื่อไปลุย ดูดอกแรกอะโคตรสวยเลย โหยัดเค ทุกคนดูดิ ก็วันนี้มาทุน 9 บาทนะทุกคนนะ ก็มาลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ ทุนแค่ 9 บาท จะได้ตังค์กลับบ้านไหม มา เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าทุกคน สวยปะล่ะ เฮ้ย เปิดหัวดีนะทุกคน เดี๋ยวนี้ขอสัก 300 พอนะ ทุน 9 บาทนะ ถือว่าโอเคนะ <laughs> ได้ 300 นี่ถือว่า สุดยอดแล้วนะ ทุน 9 บาทนะ ไป สวย โอ้โห เป็นไงทุกคนโล่โคตรสวย สิงโตมาโอ้ได้องุ่นนะทุกคน ไปได้ลุ้นสิงโตนะ ถ้าสิงโตได้ลุ้นฟรีเกมเลยเนี่ย โอ้โห คนละข้างทุกคนแม่งมาซ้าย โอ้โห ต้องมาขวาโคตรสวยเลย สวยแล้วล่ะ ก็ตอนนี้ขยับเบ็ดแล้วทุกคนนะ ขยับขึ้นมา 10 บาทนะทุกคนนะ มงกุฎ โอ้โห ไม่เข้าอ่ะ เสียดาย เจ็ดเค ก็คลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคนนะ ไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับ ไป สวย ชึบ ก็ตอนนี้ขึ้นมา 95 บาทนะทุกคนนะ เอาเรื่องอยู่นะ สวย ไป ชึบ โอ้โห สันขวานขวานไม่ลงอ่ะทุกคน เสียดาย เดี๋ยวโลมา ของุ่นหน่อยอันนุ่มหน่อย โอ้โห โลบังไว้ทุกคน สวย ก็ทุกคนที่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามนะทุกคนนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ดีๆ หรือเปล่า <laughs> ก็นะ ไป ก็คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายได้นะทุกคนนะ ไม่กัดนะ แอดมินไม่กัดนะ ถามได้อยากลองสูตรไหนอะไรยังไง บอกแอดมาได้นะ เดี๋ยวแอดจัดให้ สวย ขวานไม่มาทุกคน งั้นได้ลุ้นฟรีเกมเลย สวย ก็วันหยุดแบบนี้นะ ก็ผมก็มาลองเล่นทุนน้อยดูนะ มีเวลา มีเวลา โอ้โห ทุกคนไม่ได้มองข้างบนเลยนะ ผมลุ้นโบนัสนะ <laughs> เอาสวยเลยทุกคน อย่างเงี้ยโถบอกแล้ว 7K โอ้โห ไม่ลงวะ สวย เอ้ย เข้าอยู่นะทุกคนนะ มันเข้าอยู่นะ แต่มันชอบแบบขาดเกินๆนะ เดี๋ยวรอเข้า เฮ้ย ขู่เคี้ยวโบนัส โอเค ได้โล่ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ขยับเบ็ดไหมนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้อยู่ที่เบ็ด10 บาทนะทุกคนนะ ทุน9 บาทเองนะ สวยมากทุกคน โอ้โห 17 บาท สิงโต เอาองุ่นกระจาย มา สิงโต มา สิงโต ลูกพ่อ ชึบ โถโล แก้วเลย เกลือ <laughs> โลใจกัน เนี่ย ได้รู้องุ่นอยู่นะ ไปทุกคนเลยยันจ่อ สวย <laughs> มันเหมือนกันนะเล่นทุนน้อยเลยทุกคน <laughs> สวย ใจ สวยทุกคน โห กูจะดีใจเวอร์แล้วนะ ใจกันมา นี่ไง ทุกคนดูดิ กูใจกันมาเต็มมา 21 บาท โลมา อดลุ้นฟรีเกมเลย นี่แล้วก็สวยนะทุกคนนะ ขอ300พอนี้ นะแอดขอแค่300พอมาลองไล่เบ็ดทุนน้อยดูนะน้อยมาก กด3ทีก็หมดแล้วมั้งทุกคน9 บาทเนี่ยเล่นเบ็ด3เนี่ย แต่ถือว่าดอกแรกให้โชคอะกดดอกเดียวไปนี่เลยเป็นร้อยเลยนะ <laughs> เนี่ยถ้าขึ้นเบ็ด ถ้าทุนเยอะนี่ผม รวยไปแล้วนะทุกคน เฮ้ยโอ้ยเกลือว่ะทุกคน สวยว่ามาแล้วมงกุฎ ไฟอะไรไม่รู้เต็มเลย เนี่ยฟื้นนะโอ้โห ฟื้นนะทุกคนเหลืออีกทีเดียวก็หมดตูดแล้ว โอ้ยเสียดายว่ะขวานไม่มานะ ชึบ เสียดาย ก็คลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคนไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับนะลุยกันต่อนะทุกคนยาวๆยาวๆ ไม่ยาวสิขอ300พอเลิก <laughs> ได้300เลิกทันทีสวยมากทุกคนดูดิ องุ่นมา คือทุกคนเป็นไงสวยปะ สวยปะ ได้โล่ต่อได้ทุกคนดูดิ โอ้โห สวยได้ลุ้นฟรีเกมว่ะอย่างนี้ได้ลุ้นอยู่นะ ขอขวานหน่อยดิทีนึง โอ้โหไม่สุดแต่ทุกคนเสียดาย เสียดายมากถ้าได้ขวานได้ลุ้นโล่ต่อเลยเนี่ย ฟรีเกมด้วยอะไรด้วย เสียดายว่ะ ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น30กว่าบาทแล้วนะทุกคนนะ ใครจะเชื่อทุน9 บาทมาได้ขนาดนี้ไม่หมดตูดอีก <laughs> ก็มาลองขำๆดูนะทุกคนนะทุน9 บาท คิดมากสิอย่าซีเรียส ได้มันก็กำไรนะทุน9 บาท ทุกคนสวยว่ะโอ้ยเหี้ยสวยว่ะ12 บาท 7K โลมา โลใจกันอีกแล้วทุกคนสวยไหมล่ะ ชึบโอ้โหแต่กัน อุ้ย จุกอยู่นะ จุกอยู่นะไม่เกลือนะ <laughs> เริ่มเข้าอ่ะทุกคนมันเริ่มเข้าแล้วว่ะ ชึบ ก็ทุกคนสังเกตนะเล่นไปเวลาสักไอเนี่ย ประมาณใกล้ๆ10 นาทีหรือว่า10 นาทีกว่าโบนัสเอ้ยนี่ไงมาพูดขนาดคำทุกคน 7K โบนัสมา โอ้โห คุณพระ ไปขวาแล้วกัน โอ้ขวาร้ายซ้ายดีจริงด้วย <laughs> ไม่เกลือดิไม่เกลือดิ ให้มันฟันอะไรอย่างเดียวได้ไงล่ะขยุ่มแล้วโอ้ ซ้ายขวาอะไรก็ได้ ซ้าย ซ้ายแล้วกัน เนี่ยหลบไม่ได้ด้วย เจ็ดเคเอาคืน โอ้สวยว่า mega win 273 บาทแล้วนะ ไปอีกทีนึง ไม่เป็นไรโอ้300กว่าบาทก็โอเคทุกคนก็ สวยนะ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะทุกคนนะ ก็ถือว่าทำสำเร็จนะ ทุกคนก็คิดเอาเองนะ ทุน 9 บาท แค่ 9 บาทนะทุกคน ได้กำไรอยู่เท่าไหร่เนี่ย ทุกคนนับเองแล้วกันทุกคนนะ ก็เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ